เรียนคณะกรรมการนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนของผลลัพธ์ผู้เรียนนะครับ ก็คือสิ่งที่ได้ จากการเรียนรู้นะครับ ในการปฏิบัติงาน งานเขียนแบบลายวงจรพิมพ์บอร์ด ESP32 นะครับ โดยครูผู้สอนได้ ออกแบบใบงานเอาไว้ 4 ใบงานนะครับ ให้ผู้เรียนเลือกมาเพียง1ใบงานที่ตัวเองสนใจนะครับ มาออกแบบ วงจรพิมพ์นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ โดยใช้โปรแกรม Easy EDA นะครับ ซึ่งแต่ละคนก็ออกแบบแตกต่างกันไปตามที่ตัวเองสนใจนะครับ โดยการเรียนการสอนจะเน้น ทฤษฎีของพีระมิดแห่งการเรียนรู้นั่นเองนะครับ เพื่อสร้างความคงทนถาวร ในการเรียนรู้ของผู้เรียนนะครับ โดย ผู้เรียนที่ทำงานเสร็จแล้วนะครับ ครูก็จะมอบหมายให้ไปสอน ผู้เรียนที่ ยังทำไม่ถูกนะครับ ก็จะทำให้ผู้เรียนที่ทำไม่ถูกเนี่ยมีกำลังใจในการเรียนรู้นะครับ ให้ทัน กับ ผู้เรียนคนอื่นนั่นเองนะครับ มันก็จะช่วยให้การเรียนรู้ในห้องเรียนนะครับ ทันกันทุกคนนะครับ นอกจากนั้นนะครับ ครูก็ยังมอบหมายหลังจาก การเรียนรู้ ในห้องเรียนเสร็จแล้วนะครับ ให้ไป มอบหมายงานเพิ่มนะครับ ก็คืองานผลิตแผ่น PCB นะครับบอร์ด ESP32 นะครับ เพื่อ มาประกอบวงจรนะครับ ประกอบอุปกรณ์บัตรกรีนะครับ ใน หน่วยต่อไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ครูยังมอบหมายให้ นักเรียนนักศึกษานะครับทำคลิป วิดีโอนะครับสั้นๆนะครับนำเสนอผลงานของตัวเองนะครับ ต่อไปก็เชิญคณะกรรมการนะครับ รับชม คลิปของนักเรียนนักศึกษานะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพรฤทธิ์ช่วย รหัส 001 มาจากชั้น 66 ปตค 1 ค่ะ ที่เลือกออกแบบลายแบบนี้เพราะว่าเป็นแนวนอนเล็กพกพาง่ายที่เลือกสีขาวเพราะว่าดูสะอาดตาแล้วก็ใส่ลายได้สวยงามค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายก้องภพจันทร์สุขศรีรหัส 002 ครับ เลือกเป็นบอร์ดแนวนอนครับ เพราะว่าการจัดวางอะไรต่างๆมันค่อนข้างง่าย ส่วนปัญหาครับพื้นที่ว่างที่หลังจากจัดเสร็จเนี่ยมันค่อนข้างเหลือมากครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐยศสงนุ้ยรหัส 004 ครับ ครับผมที่ผมเลือกบอร์ดแนวนอนครับ เพราะว่าการจัดวางของอุปกรณ์ครับมันสามารถจัดได้ง่ายแล้วก็สวยงามครับ แล้วก็มีความ พอดีมือด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมนายเตทัศน์สุดเรืองนะครับรหัส005มาจาก66ปตค1ครับ ผมเลือกบอร์ดขนาดสี่เหลี่ยมนะครับผม ที่ผมเลือกบอร์ดนี้มันมีขนาดใหญ่จัดวางอุปกรณ์ได้ง่ายครับ แล้วก็ข้อเสียนะครับ ที่เหลือว่างเกินไปครับ นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายทักษะการจารมิตรนะครับและรหัส006 ครับ วันนี้ผมเลือกบอร์ดที่เป็นแนวนอนนะครับ ก็คือมันเล็กกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ มีการจัดวางอุปกรณ์ที่เรียบร้อยครับ ครับผมปัญหาอุปสรรคก็คือ เรื่องของการบัดกรีครับผมบางทีบัดกรีขาแบบตัวเซ็นเซอร์บางตัวมันต้องใช้ตัวผู้ในการเสียบแล้วบางตัวต้องใช้เป็นตัวเมียครับ ก็เลยบัดกรีผิดถูกบ้างเล็กน้อย ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปิยนุชศรีสุวรรณ รหัส 007 ค่ะ วันนี้เลือกบอร์ดแบบแนวนอน เพราะว่ามีขนาดที่พอดีแล้วก็อุปกรณ์ พอดีกับบอร์ด ไม่กว้างหรือชิดจนเกินไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมนายพลกิจศรีนวลเอียดรหัส 008 นะครับ บอร์ดที่ผมเลือกเป็นแบบแนวนอนนะครับ เนื่องจากมันจัดแต่งตำแหน่งได้ง่ายและกระทัดรัด ปัญหาที่พบเจอคือ เลือก LED ผิดตัวนะครับ ก็เลยต้องไปหาซื้อแยกต่างจากเพื่อนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวรินทร์สังจรูนครับ รหัส010 ครับ66ปตค1ครับ ครับที่เลือกเป็นบอร์ดแนวตั้งครับ เพราะว่า ใน การแบบถือพวกนี้ครับหรือว่าในการรูปแบบของวงจรมันดูง่ายกว่าครับ แต่ว่าในส่วนของปัญหาก็คือ ผมกะพื้นที่เยอะไปนิดนึงครับ ก็เลยมีพื้นที่ที่แบบเหลือไปนิดนึงขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมนายอนุสิทธิ์ชมพูสารนะครับรหัส013 ครับ ก็ที่เลือกบอร์ดนะครับ เพราะว่ามันเล็กกระทัดรัดดีนะครับ ในสะดวกในการพกพานะครับ ก็ปัญหาที่เจอนะครับ ผมบัดกรีแล้วมัน ตัว footprint มันขึ้นสูงเกินนะครับ ก็ มันยกสูงเกินนะครับ ครับ ก็ บัดกรีใหม่แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวออมปยาพลชนะ 014 ค่ะ จาก6 66ปตค1ค่ะ ที่ออกแบบลายวงจรนี้เพราะมันดูไม่เหมือนใครดีค่ะ และปัญหาก็คือมันอาจจะเล็กไปนิดนึงทำให้แบบลักษณะอุปกรณ์ต่างๆ มันเลยดูแคบไปด้วยค่ะ
สวัสดีครับผมนายนนท์ยินครับรหัส015ครับ ก็ที่ผมเลือกบอร์ดแบบแนวนอนนะครับ เพราะว่าสามารถทำให้แบบ จัดวางองค์ประกอบได้แบบว่าให้ครบบอร์ดครับ จะได้ไม่มีเว้นที่ว่างมากเกินไปครับ ส่วนปัญหาครับคือตอนบัดกรีครับ มันทับเส้นทองแดงครับผมขอบคุณครับ
เลือกทำ
ก็นะครับสวัสดีครับผมนายภัทรธรพุ่มพัวครับรหัส0043ครับซึ่งผมได้ออกแบบ วงจรแบบ custom นะครับก็ จะมีการจัดเรียงตัวอุปกรณ์ต่างๆครับเป็นแนวครับซึ่งปัญหาที่พบก็จะมีพวกการจัดเรียงของอุปกรณ์เนี่ยจะมีปัญหาก็คือ บอร์ดเนี่ยมีขนาดเล็กเกินไปนะครับในการจัดวางอุปกรณ์